โอเคนะครับผมก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Channel Seeus กันด้วยครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน วิธีการโหลดโปรแกรมนะครับที่ใช้เล่น pubG Mobile บน PC นะ ที่เขานิยมใช้เล่นกันนะครับ ที่เล่นบนเซิร์ฟเวอร์ PC นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปโหลดกันครับ มาที่ pubG Mobile PC นะครับ แล้วก็หาคำว่า Tencent นะครับ มันจะเป็น Emulator ครับ โปรแกรมจำลองการเล่นแบบโดยตรงครับ จากทางค่ายเกมเขานะ คือแบบแยกมาเป็นเวอร์ชัน PC แน่นอนแล้วครับ อันนี้ หลังจากที่มันอัปเดตมาใหม่นะ เราก็ติดตั้งเลยครับ ไปหาไฟล์ ติดตั้งไปเลยไม่ต้องเสียเวลาครับ ไม่ต้อง โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ให้มันติดตั้งก่อน เราจะไปลองเล่นด้วยนะ เรียบร้อยเราก็จะได้โปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถตั้งค่าได้ครับ อัปเดต feedback อะไรต่างๆ นานาครับ ดูครับ ตอนนี้ให้มันโหลดก่อนนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรารอกันสักครู่หนึ่งครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จดี บอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งครับ มันยังดาวน์โหลดอยู่นะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันยังไม่ขึ้นหน้าต่าง เดี๋ยวรอให้มันแบบดาวน์โหลดพวก content ดาวน์โหลดพวก patch อะไรก่อนนะ นี่เราสามารถมา setting ได้นะครับ setting แบบว่าการตั้งค่าหน้าจอ การเล่น การปรับภาพ การอะไรอย่างงี้นะครับ หรือว่าคีย์บอร์ดก็มาปรับตรงนี้นะ บอกว่ารอก่อนนะครับ ยังไม่ให้ปรับอะไรนะ รอให้มันดาวน์โหลด complete ก่อนครับ มันกำลัง install อยู่นะ Tencent Gaming Buddy Turbo ครับ A W A O W ครับ Engine นะ นี่มันก็ถามว่าจะใช้จ่ายอะไรไหม แล้วก็ไม่ใช้ครับ เราจะเติมเกมอะไรไหม เราไม่เติมครับ เราก็กดเข้ามาในหน้านี้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย รอมันโหลด patch โหลดอะไรก่อนนะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปเล่นครับ โอเค มาแล้วครับ โหลดแป๊บหนึ่งนะ สำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยครับ ไม่มีอะไรครับ แค่แบบไปโหลดโปรแกรมมาแค่นั้นเอง มันโหลดแล้วมันจะเด้งออกมารอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตอะไรเสร็จ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปหน้า เล่นเกมเลยแล้วกันครับ เกมมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ไปล็อกอินได้เลยครับ เปลี่ยนภาษาก็ได้นะ ถ้าอยากเปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนภาษาเป็นที่เรียบร้อย ต้องเปลี่ยนก่อนเข้าเกมนะครับ เปลี่ยนระหว่างเล่นเกมไม่ได้นะครับ เกมนี้ เรียบร้อยครับ เข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะ รอสักครู่หนึ่งครับ ก็ล่าสุดนี้มันเป็นแพทใหม่นะ จะมี scope 3 scope 6 เข้ามาครับ แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวปืน AR นะครับ หรือว่าปืนกลนะครับ ปืนกลหนักจะไม่สามารถใส่คูณ8ได้นะ ใส่ได้มากสุดแค่คูณ6ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็กดไปก่อน เราเข้าในเกมเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเล่นได้ปกตินะ ขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์แล้วครับ ตอนนี้ว่าจะตั้งค่าเท่าไหร่ ของผมนี่จะตั้งค่าในระดับกราฟิก สูงสุดครับ แล้วก็เป็น HD นะ มันจะได้ smooth มากขึ้นครับ การ์ดจอมันก็ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ เรียบร้อย ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ใครอยากเล่นก็ ไปหาโหลดกันได้ครับ แล้วมาเจอกัน นี้ขอ กล่าวคำว่า say goodbye ครับ ไปแล้วครับ